รู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอ สวัสดีครับ ผมทนายโอ องอาจ พรหมอด กับทุกคำถามของท่านมีคำตอบ เพื่อประชาชนและโอกาสที่เท่าเทียม กับปัญหาทางกฎหมายที่ท่านต้องการจะสอบถาม ฝากกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของทางรายการของทนายโอต่อไป เชิญพบและติดตามได้เลยครับ
สวัสดีครับพบกับผมทนายโอรู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอนะครับวันนี้ก็อีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องนะที่ มีการถาม ปัญหานี้เข้ามากันนะครับก็ยังมีการถามเข้ามามากมายอยู่นะครับทนายโอก็ขออนุญาตในการที่จะนำมาเรียนอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ก็ตอนนี้ก็ใกล้เข้าสู่ช่วงของปีใหม่แล้วนะครับช่วงปลายปี 63นะฮะย่างเข้าสู่ปี 64นะฮะก็ขอให้ เพื่อนๆและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้ที่มีโครงการนะครับในการที่ออกไปท่องเที่ยวนะฮะหรือออกไปนอกบ้านนะครับก็ให้ระมัดระวังเรื่องของโควิดนะฮะซึ่งจากการที่ติดตามข่าวสารต่างๆก็จะเห็นว่า เชื้อโควิดนะฮะอาจจะมีการกลับแพร่เข้ามาในประเทศไทยนะครับถ้าเราระมัดระวังการไม่ตกนะฮะก็ ร่วมมือร่วมใจกันนะครับให้ผ่านวิกฤตการณ์ช่วงนี้ไปนะครับครับเรามาดูว่าวันนี้มีความรู้ดีๆทางกฎหมายอะไรที่ทนายโอจะเอามาเรียนอธิบายเพิ่มเติมทุกท่านได้รับฟังและรับทราบกันนะครับวันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นคำถามที่มีถามกันเยอะมากนะครับในปีที่ผ่านมานะครับและก็ยังมีข้อสงสัยและก็ยังมีการถามมาเรื่อยๆอยู่เกี่ยวกับเรื่องของอายุความนะครับและวิธีการฟ้องเกี่ยวกับเรื่องของบัตรเครดิตมาติดตามรายละเอียดกันครับเรียนเชิญครับ ครับถ้าเรามาพูดถึงเรื่องของบัตรเครดิตเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับว่าบัตรเครดิตเนี่ยนะในความหมายของบัตรเครดิตก็คือการที่ทางธนาคารเนี่ยนะครับได้มีการสำรอง วงเงินไว้นะครับให้สำหรับคนที่ธนาคารได้มีการอนุมัติออกบัตรให้นะฮะที่เราเรียกบัตรเครดิตเมื่อเราไปรูดซื้อสินค้าจับจ่ายใช้สอยต่างๆหรือกดเงินนะฮะก็จะเป็นลักษณะของการนำวงเงินนั้นมาใช้นะครับเราก็มีหน้าที่ในการผ่อนชำระกลับไปนะครับรูดออกมาเท่าไหร่ก็ผ่อนกลับเข้าไปเท่านั้นนะนี่คือลักษณะของบัตรเครดิตซึ่งในสภาวะเศรษฐกิจที่อาจจะไม่ดีนักนะครับโดยเฉพาะช่วงของโควิดนะฮะ ทำให้ผู้ที่จับจ่ายใช้สอยหรือลูกค้าของแบงก์เนี่ยนะครับที่ได้รับการอนุมัติเป็นสมาชิกของบัตรเครดิตเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะผ่อนได้ตามกำหนดและระยะเวลาจึงเกิดปัญหาการฟ้องร้องนะครับติดตามบังคับคดีนะครับยึดทรัพย์สินกันก็มากมายนะหลายท่านก็เลยมีข้อสงสัยข้อซักถามว่าเอ๊ะแล้วเราจะดูยังไงว่า อายุความของบัตรเครดิตของเราเนี่ยนะฮะล่วงพ้นหรือยังขาดอายุความหรือยังแล้วเรามีสิทธิ์อย่างไรนะครับเราจะต่อสู้ยังไงนะถ้าขาดอายุความแล้วนะครับเราต้องไปสู้ดีไหมหรือว่าศาลจะสามารถยกขึ้นมากล่าวได้เองนะฮะก็ต้องดูกันนะครับในประเด็นที่ มีคำถามเข้ามาในประเด็นแรกเลยทีเดียวนะครับก็คือเรื่องของ การที่เรา ถูกฟ้องบัตรเครดิตนี่นะครับเราไม่ไปได้ไหมนะก็ต้องเรียนก่อนนะครับว่าถ้าเราไม่ไปนะครับแล้วถ้าเกิดว่าในข้อเท็จจริงนั้นนะครับอายุความของบัตรเครดิตของเรานะครับขาดลงแล้วเนี่ยนะครับแล้วเราไม่ได้ไปสู้คดีนะไม่ได้ไปยื่นคำให้การ มีปัญหาแน่ๆครับเพราะศาล ท่านจะต้องไต่สวนนะครับพิจารณาคดีแต่ฝ่ายเดียวนะเพราะว่าในส่วนของคดีแพ่งนั้นนะครับถ้าข้อตกลงระหว่างคู่กรณีคือคำว่าคดีแพ่งเนี่ยเป็นเรื่องของคู่กรณีเอกชนกับเอกชนนะครับมีสิทธิ์ที่จะร่างสัญญามีสิทธิ์ที่จะมีข้อตกลง โดยอิสระเสรีถ้าไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยนะฮะถ้าไม่ขัดต่อความกฎหมายอันเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยของประชาชนเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะทำได้และสามารถตกลงกันได้นั่นหมายถึงว่าเมื่อเราเป็นหนี้ซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นหนี้ระหว่างบุคคลหรือธนาคารนะหรือบัตรเครดิตเนี่ยนะครับถ้าเรามีหนี้เกิดขึ้นมาด้วยกันแล้วเนี่ยนะครับ ก็ศาลก็จะยึดตามข้อตกลงนั้นนะครับและในทางแพ่งเองเนี่ยนะครับจะมีความพิเศษแตกต่างจากทางอาญาก็คือ ในส่วนของอายุความเนี่ยนะครับถ้าอาญาเนี่ยนะถ้าล่วงพ้นอายุความแล้วศาลจะยกขึ้นมายกฟ้องได้ทันทีนะโดยการวินิจฉัยของศาลเองนะครับแต่ในกรณีของคดีแพ่งก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าคดีแพ่งเป็นเรื่องของเอกชนกับเอกชนที่ตกลงกันนะมีเจตนาในการให้ยืมและก็มีเจตนาที่จะการคืนหนี้กันนะครับไม่ว่าจะ ล่วงพ้นเวลาหรือไม่ล่วงพ้นถ้ายังมีเจตนาในการคืนนะครับก็ยังสามารถคืนได้อยู่เพราะหนี้ก็ยังเป็นหนี้กันอยู่นั่นเองนะครับ ตามกฎหมายก็จึงผ่อนปลนตามนะครับนั่นหมายถึงว่าทนายกำลังจะพยายามอธิบายให้ฟังว่าถ้าหากขาดอายุความแล้วเราไม่ต่อสู้อายุความนะครับศาลก็ไม่สามารถจะยกขึ้นมากล่าวได้เอง นะคือความหมายนี่เป็นภาษากฎหมายนะฮะคือศาลไม่สามารถจะยกเอาขึ้นมาเพื่อจะยกฟ้องได้เองถึงแม้ศาลจะเห็นตามสำนวนก็ตามแต่นะครับนั้นตัวความนะหรือจำเลยหรือผู้ถูกฟ้อง หรือลูกหนี้เนี่ยนะครับจำเป็นเหลือเกินครับที่ต้องไปศาลเพราะฉะนั้นกับคำถามที่ว่าไม่ไปศาลได้ไหมมีผลอย่างไรแน่นอนครับถ้าคดีขาดอายุความเราไม่ไปศาลนะครับเราก็เสียเปรียบครับเพราะศาลจะไม่ยกขึ้นมาเพื่อที่จะยกคดีแน่นอนนะครับนะฮะศาลก็ต้องตัดสินไปตามคำฟ้องนะครับนี่คือประเด็นที่คำถามในประเด็นที่1นะครับแล้วการที่ เราจะมาดูว่าอายุความนะของบัตรเครดิตเนี่ยนะครับที่ทนายกำลังพยายามอธิบายให้ฟังแล้วก็มีจริงๆเคยทำคลิปไว้ 2-3 คลิปนะฮะ แต่ว่าตอนนี้จะเข้าปีที่ปี64เนาะของไทยเราเนี่ยนะครับก็ขออนุญาตที่จะนำเรื่องนี้มาพูดอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วกันเพราะว่าช่วงของเทศกาลปีใหม่เนี่ยนะครับ ก็คงมีการจับจ่ายใช้สอยกันค่อนข้างเยอะนะฮะก็ขอให้รู้ว่าเราเป็นหนี้เราก็ต้องใช้หนี้เขานะครับในส่วนของอายุความบัตรเครดิตเนี่ยเราดูยังไงนะก็เอายกตัวคำจากอายุความเนี่ยนะครับอย่างยกตัวอย่างนะครับว่าเราได้รับบัตรเครดิตมาแล้วนะครับมีบัตรเรียบร้อยนะครับไปรูดซื้อสินค้าสมมุติไปรูดช่วงนี้ช่วงปลายปี63เนี่ยนะครับช่วงนี้ฮะกำลังจะไปเที่ยวไปอะไรออกไปเติมน้ำมันแล้วรูดบัตรเครดิตนะรูดซื้อของหรือซื้อของขวัญ ไปให้กับคนที่เรารักเนี่ยนะครับในช่วงเป็นการอวยพรปีใหม่กันนี่นะครับ จะถือว่าเริ่มนับอายุความจากวันรูดเลยไหมไม่นับอย่างนั้นนะครับการนับอายุความจะเริ่มนับเมื่อทางธนาคารหรือทางเจ้าของบัตรเครดิตเนี่ยนะครับมีการส่งใบแจ้งหนี้มานะครับว่าเราจะต้องชำระภายในวันที่เท่าไหร่ สมมติเขาบอกให้ชำระภายในวัน1 มกราคม 2564 ถ้าเราไม่ชำระนะครับเขาจะนับจากตรงนี้แหละครับ1 มกราคม 2564 ไปอีก2ปีบวกไปเลย2ปีนะครับ6566นะก็จะเป็น1 มกราคม 2566นะครับถ้าทางบัตรเครดิตไม่ดำเนินการฟ้องร้องดำเนินคดีกับเรานะครับภายในอายุความ2ปีนี้นะครับก็คือ1 มกราคม 2566นี้นะครับถือว่าล่วงพ้นอายุความหรือขาดอายุความแล้ว ถ้าทางบัตรเครดิตยังมาฟ้องเราอยู่นะเนี่ยคำว่ายังมาฟ้องอยู่หลายท่านก็สงสัยแล้วบัตรเครดิตเนี่ยนะครับถือว่าทางหน่วยงานของบัตรเครดิตธนาคารเนี่ยนะครับ ผู้ออกบัตรเครดิตเนี่ยชอบไหมในการที่จะมาฟ้องได้กฎหมายบอกว่าสามารถฟ้องได้ตลอดนั่นแหละครับถึงแม้ว่าจะเกินอายุความหรือไม่ก็ยังฟ้องได้อยู่นะแต่เราก็ต้องสู้นะถ้าเราไม่สู้ในประเด็นอายุความเขาฟ้องได้ครับถ้าไม่สู้ในประเด็นของเขาก็ชนะคดีได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่อายุความนะครับขาดก็จริงนะครับในวันที่1 มกราคม 2566 ก็ตามนะบัตรเครดิตสามารถฟ้องเราได้นะครับแต่ถ้าเราสู้นะเราก็ไปที่ศาลนะครับนี่จะไปศาลเนี่ยนะหลายท่านก็ถามว่า ต้องจ้างทนายไหมถ้าทุนทรัพย์น้อยๆนะเป็นคดีผู้บริโภคลักษณะอย่างนี้นะครับท่านก็สามารถไปเองได้นะครับทำคำให้การง่ายๆนะครับหรือแถลงต่อศาลนะครับว่าคดีนี้มันขาดอายุความนะเอาพยานหลักฐานไปให้ศาลดูนะครับว่าเขาส่งใบแจ้งหนี้มาล่าสุดคือวันนี้แล้วเราก็ไม่ได้จ่ายมาเลยนะ3 ปี 4 ปี 5 ปีแล้วเนี่ยนะครับเพื่อยกให้ศาลได้ทราบนะศาลก็จะเอา หลักฐานตรงนี้นะครับไปประกอบการพิจารณาคดีเพื่อยกฟ้องได้นะครับเพราะคดีขาดอายุความแล้วเอามาฟ้องไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปศาลการจะ มีทนายไปศาลหรือไม่นะหรือจะไปด้วยตัวเองนั้นก็สุดแท้แต่เรานะครับถ้าทุนทรัพย์น้อยนะทนายก็แนะนำว่าควรจะไปด้วยตัวเองก็ได้ไม่ต้องเสียค่าทนายนะครับแต่ถ้า มูลทรัพย์ในการฟ้องนะครับสูงนะครับยอดเงินมันสูงก็ควรจะให้ทนายไปนะครับเพื่อไปปกป้องสิทธิของเรานะครับเพราะเนื่องจากว่าการฟ้องบัตรเครดิตนี่นะครับถ้า ผิดพลาดขึ้นมานะครับก็เขาก็สามารถยึดทรัพย์บังคับคดียึดบ้านยึดรถได้เลยเหมือนกันไม่ว่าจะเครดิตอาจจะเรามีหนี้กับเขา 5-6 หมื่นนะแต่เขาสามารถยึดรถยึดบ้านราคาเป็นล้านได้เหมือนกันนะครับนะลักษณะของการฟ้องคดีนะครับ เอาละครับทีนี้มาดูในส่วนของประเด็นต่อไปนะครับว่า แล้วในกรณีที่ มันเกินอายุความมาแล้วเนี่ยนะครับ แล้วมีเจ้าหน้าที่ของธนาคารหรือของบัตรเครดิตเนี่ยโทรมาคุยกับเรามาขอประนอมมาขอไกล่เกลี่ยนะฮะบอกว่าให้เราส่งเข้ามาเถอะนะครับโอเคยอดค้างกัน 200,000 นะถ้ามีการตัดส่งเข้ามาบ้างนะฮะ 1,000 2,000 นะภายในช่วงนี้นะจะถือว่าผ่อนปลนให้จะยังไม่ฟ้องนะครับในกรณีนี้ท่านต้องดูให้ดีๆนะครับถ้าเกินอายุความแล้วเราเกิดไปตกลงนะครับประนีประนอมยอมความกับเขาเนี่ยนะฮะ แล้วมีการผ่อนชำระเข้าไปเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็น อายุความสะดุดหยุดลงนะครับว่าอายุความสะดุดหยุดลงหมายถึงอะไรหมายถึงเราได้สิทธิ์ในเรื่องของอายุความไปแล้ว2ปีเขาขาดอายุเขาฟ้องไม่ได้แล้วเขาก็จะเริ่มมานับอายุความใหม่นับแต่วันที่ชำระเข้าไปครั้งล่าสุดนะครั้งที่มีการประนอมหนี้กันนะครับหลังจากที่ผ่านอายุความมา2ปีแล้วเราไปชำระไปตกลงกับเขาว่าเราจะขอผ่อนชำระต่อ จ่ายเข้าไปนะครับสมมติจ่ายเข้าไป 1,000 บาทปุ๊บการจ่ายชำระครั้งล่าสุดของเราเข้าไปอายุความจะเริ่มนับใหม่ทันทีแปลว่าเขาสามารถฟ้องร้องเราได้อย่างถูกต้องตามอายุความได้เลยนะครับนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ จริงๆทนายก็มาแนะนำเทคนิคนะให้ระมัดระวังนะครับจริงๆก็ไม่ได้เจตนาที่จะเอาเปรียบกับทางเจ้าหนี้หรือทางธนาคารแต่ประการใดนะครับแต่ในเรื่องของข้อกฎหมายเมื่อมีประชาชนสอบถามเข้ามานะทนายก็จำเป็นจะต้องให้รายละเอียดให้ความรู้นะครับตาม อุดมการณ์นะตามอุดมการณ์ตามจรรยาบรรณของเราเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นหนี้ก็ต้องชำระนะครับไม่ชำระ ก็ ถึงแม้ว่าเราไม่ชำระนะครับถึงแม้จะขาดอายุความศาลยกฟ้องก็ตามแต่ท่านก็ยังเป็นหนี้อยู่ดีนะเป็นหนี้เป็นแบ็คลิสต์นะครับนะมีแบ็คลิสต์มีประวัตินะในบูโรแปลว่าท่านจะไปดำเนินการขอสินเชื่อนะครับขอ การกู้การยืมเพิ่มเติมนะครับจากธนาคารต่างๆนะครับเหล่านี้เขาก็จะมีข้อมูลเชื่อมโยงกันนั่นหมายถึงว่าเครดิตของเรานะครับก็จะไม่เกิดขึ้นเราก็จะไม่สามารถที่จะเป็นคนที่มีเครดิตดีในสังคมได้นะครับการกู้การยืมหรือการขอสินเชื่อต่างๆก็การอนุมัติก็จะลำบากและก็ยากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนาะถ้าเรามีหนี้มีสินแล้วเราก็ไปเคลียร์ให้เรียบร้อยดีกว่านะครับขอผ่อนขอปลนกันไปให้เรียบร้อยแต่ถ้าหากว่าเขาขาดอายุความอย่างนี้แน่นอนครับก็เป็นสิทธิของลูกหนี้นะหรือของจำเลยที่มีสิทธิ์ที่จะ คัดค้านนะครับมีสิทธิ์ที่จะให้การนะครับต่อศาลว่าคดีขาดอายุความแล้วนะครับก็ไม่ต้องมาฟ้องเราเองเนาะนะฮะนั้นวันนี้เราพูดถึงประเด็นของคดีขาดอายุความนะครับโฟกัสมาที่ขาดอายุความกันเลยนะครับ นั้นต้องบอกนะครับว่าสรุปก็คืออายุความนับตั้งแต่ วันที่เขาแจ้งว่าให้เราชำระหนี้ครั้งสุดท้ายที่เราขาดนัดการชำระหนี้นั่นแหละครับไปอีก2ปีนะครับและแน่นอนครับถ้าท่านจะต่อสู้ในอายุความท่านต้องไปศาลนะถ้าไม่ไปก็ต้องตั้งทนายไปนะครับตัวแทนของท่านไปเพื่อไป ยื่นคำให้การต่อศาลว่าคดีขาดอายุความแล้วนะครับนะฮะและก็ถ้าหากว่า มีการเจรจาขอประนอมหนี้มานะครับถ้าท่านไปประนีประนอมกับเขาแล้วนะครับไปขอผ่อนปลนกับเขาแล้วไม่ว่าจะณขณะที่อยู่ที่ศาลหรือว่าก่อนที่จะไปถึงคดีถึงชั้นศาลถ้ามีการประนีประนอมขอยอมผ่อนจ่ายกันแล้วศาลก็ต้องให้เป็นไปตามนั้นนะครับอายุความก็ตกไปนะครับก็เอามาฝากกับทุกท่านกันนะครับ ในช่วงต้อนรับเข้าสู่ปีใหม่นะครับปี 2564 นะครับก่อนที่จะจากปี 2563 ทนายความก็เอาทนายโอก็เอาความรู้ดีๆมาฝากกับทุกท่านกันก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะตอบคำถามของท่านได้ตรงประเด็นมากขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่ท่านทุกท่านจะโชคดีนะครับ เป็นปีที่ร่ำรวยนะครับเป็นปีที่มีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการนะครับขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ